มาดูโปรโมชั่นอัปเดตในเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กันบ้างนะครับ ช่วงครึ่งเดือนแรกก็คือวันที่ หนึ่งถึงสิบห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ในเครือข่ายของ AIS ระบบเติมเงินนะครับสำหรับคนที่เป็นลูกค้าเปิดเบอร์ใหม่ หรือว่าจะเป็นลูกค้าย้ายค่ายเบอร์เดิมมาเป็น AIS ในระบบเติมเงินเนี่ยนะครับ คุณผู้ชมสามารถที่จะสมัครแพ็กเกจโปรโมชั่นตัวนี้กันได้เลยครับ เป็นแพ็กเกจเน็ตแบบไม่อั้นไม่ลดสปีดไม่ลดความเร็ว แถมโทรฟรีทุกเครือข่ายนะครับ ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ตลอด สามสิบ วันของแพ็กเกจโปรโมชั่นยังมีเหมือนเดิม สี่ เมก หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท สามสิบ วัน แล้วก็ สิบห้า เมก สองร้อย บาทนาน สามสิบ วันนะครับ รหัสในการกดเรามาดูตัวเลขกันก่อนนะครับ ก็คือ สี่ เมกะบิต per sec หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนาน สามสิบ วัน แถมโทรฟรีทุกเครือข่ายเน็ตไม่อั้นไม่ลดสปีด กดดอกจัน เจ็ดเจ็ดเจ็ด ดอกจัน เก้าหนึ่งสองศูนย์ สี่ อ่า ดอกจัน หนึ่งหนึ่งเจ็ด ศูนย์หนึ่งศูนย์ สี่เหลี่ยม แล้วก็กดโทรออกนะครับ ย้ำดอกจัน เจ็ดเจ็ดเจ็ด ดอกจัน เก้าหนึ่งสองศูนย์ ดอกจัน หนึ่งหนึ่งเจ็ด ศูนย์หนึ่งศูนย์ สี่เหลี่ยม แล้วก็กดโทรออกนะครับ รหัสนี้กดให้หมดทุกตัวนะครับ กดรหัสให้หมดทุกตัวเลยครับ เดี๋ยวไม่งั้นมันสมัครแพ็กเกจโปรโมชั่นเน็ตไม่ได้นะครับ ต่อมาตัว สิบห้า เมกะบิต per sec สองร้อย บาทนาน สามสิบ วัน แถมโทรฟรีทุกเครือข่ายตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เป็นเน็ตแบบไม่อั้นไม่ลดสปีดไม่ลดความเร็ว กดดอกจัน เจ็ดเจ็ดเจ็ด ดอกจัน เก้าหนึ่งหกศูนย์ ดอกจัน หนึ่งหนึ่งเจ็ด ศูนย์หนึ่งศูนย์ สี่เหลี่ยม แล้วก็กดโทรออกนะครับ ดอกจัน เจ็ดเจ็ดเจ็ด ดอกจัน เก้าหนึ่งหกศูนย์ ดอกจัน หนึ่งหนึ่งเจ็ด ศูนย์หนึ่งศูนย์ สี่เหลี่ยม แล้วก็กดโทรออกนะครับ กดรหัสให้หมดทุกตัวนะครับ รหัสมีทั้งหมดกี่ตัวเนี่ย กดรหัสให้หมดทุกตัวเลยนะครับ เดี๋ยวถ้าเกิดเราเรากดรหัสไม่ครบเนี่ย มันจะสมัครแพ็กเกจโปรโมชั่นไม่ได้นะครับ อ่า เปิดเบอร์ใหม่มาไม่เกิน เจ็ด วันนะครับ ถ้าเกิน เจ็ด วันไปแล้วมันสมัครแพ็กเกจโปรโมชั่นตัวนี้ไม่ได้ แล้วก็โทรฟรี โทรฟรีทุกเครือข่ายตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ครั้งหนึ่งไม่เกิน สิบห้า นาทีวางสายแล้วโทรใหม่ได้ตลอดนะครับ ต่ออายุอัตโนมัตินาน หก เดือนนะครับ เป็นการต่ออัตโนมัตินาน หก เดือนครับ แล้วก็ซิมที่สามารถสมัครได้ก็คือซิมทุกซิมยกเว้นซิม ทู Fly นะครับ ซิม ทู Fly สมัครไม่ได้ ซิม The One สมัครได้ ซิมซีซิมสมัครได้นะครับ ซิมโซเชียลก็สมัครได้นะครับ หลายๆซิมครับสมัครได้ยกเว้นซิม ทู Fly นะครับ ยกเว้นซิม ทู Fly มันจะเขียนว่า สอง เอฟ แอล วาย อันนี้สมัครไม่ได้นะครับ ซิม ทู Fly อ่า แล้วก็ต่ออ่าสมัครได้ทั้ง เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัดทั่วประเทศไทยนะครับ แพ็กเกจโปรโมชั่นตัวนี้สำหรับคุณผู้ชม เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัดทั่วประเทศไทยนะครับ คุณผู้ชมที่เป็นเบอร์เบอร์ใหม่หรือจะเป็นย้ายค่ายเบอร์เดิมมาใช้ AIS ในระบบเติมเงินเนี่ยนะครับก็พอพอย้ายค่ายมา ถ้ามันขึ้นสัญญาณของ AIS แล้วเนี่ยเราก็จะต้องรีบกดสมัครภายใน เจ็ด วันนะครับซึ่งภายใน เจ็ด วันนั้นก็อย่าให้เกินวันที่ สิบห้า มิถุนายน ถ้าเกิน สิบห้า มิถุนายนไปแล้วมันสมัครแพ็กเกจโปรโมชั่นตัวนี้ไม่ได้นะครับแต่จริงๆแล้วโปรโมชั่นตัวนี้ผมคิดว่าน่าจะต่อไปจนกระทั่งถึงสิ้นเดือน หรือจนกระทั่งถึงสิ้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับคาดการณ์ว่าอย่างนั้นนะครับแต่ในช่วงของ หนึ่งถึงสิบห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ก็คือเราสามารถที่จะรีบดำเนินการสมัครดำเนินการย้ายค่ายอะไรต่างๆให้เสร็จเรียบร้อยนะครับส่วนคุณผู้ชมที่เป็นเบอร์เก่าเนี่ยนะครับคุณผู้ชมที่เป็นเบอร์เก่าก็ลองแกล้งย้ายค่ายดูก่อนนะครับแกล้งย้ายค่ายออกไปสัก สองสาม วันแล้วค่อยย้ายกลับมาเราได้แพ็กเกจโปรโมชั่นตัวนี้แน่นอนนะครับ อ่าแกล้งย้ายค่ายเนี่ยนะครับรหัสแกล้งย้ายค่ายก็คือดอกจันเจ็ดอ่าดอกดอกจันหนึ่งห้าหนึ่งดอกจันเลขบัตรประชาชนสิบสามหลักแล้วก็สี่เหลี่ยมโทรออกนะครับรอเจ้าหน้าที่ติดต่อมาหาเราว่าทำไมเราถึงจะย้ายค่ายเราก็บอกเจ้าหน้าที่ไปว่าเราต้องการที่จะได้แพ็กเกจโปรโมชั่นตัว สี่ เมกะบิต per sec ไม่อั้นไม่ลด speed ไม่ลดความเร็วแถมโทรฟรีทุกเครือข่ายหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนานสามสิบวันเนี่ยสมัครให้เราได้หรือไม่หรือเราต้องการที่จะได้แพ็กเกจเน็ต สิบห้า เมกะบิต per sec ไม่อั้นไม่ลด speed ไม่ลดความเร็วแถมโทรฟรีทุกเครือข่ายสองร้อยบาทนานสามสิบวันสมัครให้กับเราได้หรือไม่ถ้าได้เราก็ อยู่ AIS ต่อแต่ถ้าเกิดว่าไม่ได้เราค่อยย้ายค่ายนะครับย้ายออกไปสัก สองสาม วันแล้วค่อยย้ายกลับมาใหม่นะครับคุณผู้ชมก็จะได้แพ็กเกจโปรโมชั่นตัวนี้แน่นอนคนที่ย้ายออกไปแล้วและย้ายกลับเข้ามาใหม่คุณต้องกดรหัสนะครับ อ่าหนึ่งร้อยห้าสิบบาทสี่เมกเนี่ยกดดอกจันเจ็ดเจ็ดเจ็ดดอกจันเก้าหนึ่งสองศูนย์ดอกจันหนึ่งหนึ่งเจ็ดดอกจันอ่าศูนย์ หนึ่งศูนย์สี่เหลี่ยมโทรออกนะครับแล้วก็สิบห้าเมกะบิต per sec สองร้อยบาทนานสามสิบวันกดดอกจันเจ็ดเจ็ดเจ็ดดอกจันเก้าหนึ่งหกศูนย์ดอกจันหนึ่งหนึ่งเจ็ดศูนย์หนึ่งศูนย์สี่เหลี่ยมแล้วก็กดตัวออกนะครับ นี่คือรหัสของการกดสมัครแพ็กเกจนะครับหรือจะติดต่อที่ร้านสราวุธคอมพิวเตอร์จังหวัดสตูลก็ได้เช่นกันนะครับโทรศูนย์ แปด สอง หก สี่ เก้า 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 หนึ่ง เจ็ดสำหรับสาขามะนังส่วน ไอ ดี ไลน์ ก็ศูนย์ แปด หก เก้า หก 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 สาม สาม แปดนะครับติดต่อได้หลายช่องทางนะครับทาง Facebook Fanpage ก็ค้นหาร้านสราวุธคอมพิวเตอร์สตูลสาขามะนังสาขาละงูสาขาควนกาหลงสาขาหาดใหญ่พัทลุงตรังนครศรีธรรมราชนะครับแต่จะติดต่อกับสาขามะนังนั้นจะสะดวกรวดเร็วที่สุดนะครับก็นี่คือช่องทางในการติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมกันได้เลยนะครับ อย่าลืมนะครับรีบๆหน่อยก็แล้วกันครับคลิปคลิปนี้ถ้าเกิดว่าท่านเห็นว่ามันมีประโยชน์นะครับสามารถที่จะนำไปเผยแพร่ต่อได้เลยครับอนุญาตให้นำไปเผยแพร่ต่อแต่ห้ามตัดต่อนะครับห้ามตัดต่อใดๆทั้งสิ้นท่านยกคลิปไปทางรุ่นแล้วเอาไปเผยแพร่ต่อได้เลยผมอนุญาตนะครับเพราะฉะนั้นฝากหลายๆท่านช่วยเผยแพร่คลิปต่อให้ด้วยนะครับอนุญาตให้เผยแพร่ต่อครับห้ามตัดต่อใดๆทั้งสิ้นนะครับอนุญาตโดยเฉพาะการเอาไปทั้งดุ้นเลยนะครับในการเผยแพร่ต่ออนุญาตครับไม่ผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นนะครับแล้วเจอกันใหม่ในครั้งหน้าครับสำหรับครั้งนี้สวัสดีครับ